ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มหาฤกษ์มงคลนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้เสียงระฆังดังกังวาน ด้วยพลังบุญ พลังอำนาจวาสนาบารมีพลังบุญ แต่ทุกผู้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแม่ แม่หมอไทยไพ่ยิปซีแม่ครูฤาษีนียิปซีบงกฎกำลังไลฟ์สดอยู่นี้นะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังในด้านหน้าที่การงานการเงินทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันนะคะ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ฮงให้เฮืองให้เรืองให้เลื่อม ขอบารมีเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุ้มครองปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกคนญาติธรรมทุกคนกัลยาณมิตรทุกคนศิษยานุศิษย์ทุกคนนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะอ่าคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้ทุกคนจงเจริญ เจริญในศีลในธรรมในบุญในญาณในวาสนาในบารมี คิดสิ่งใดเฮ็ดสิ่งใดอยู่กระทำสิ่งใดอยู่ก็ให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมให้เจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ้าค่ะข้ามปีแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งแล้วนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะนิวัฒน์สวัสดีค่ะท่านสิตานะอ่าสวัสดีค่ะนิวัฒน์สวัสดีค่ะสุรินทร์ค่ะ ทุกคนเด้อกันได้เห็นแม่ อยากหูอยากเห็นอยากถามดวงชะตาวาสนานะคะ ยิปซีพยากรณ์โดยแม่หมอไทยไพ่ยิปซีนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์แล้วถามมาเลยค่ะ ได้คำได้ทุกที่ทุกอย่างทุกคำถามทุกช็อตตอบทุกแง่ทุกมุมให้ดูให้ชัดให้เจนไปเลยนะคะ ถามมาเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วถามมาเลยนะคะ มื้อนี้องค์ปู่พญานาคราชประสิทธิโชคนะประทานโชคให้มีชัย ให้ห่างให้มีให้ดีให้เด่นให้ดัง ให้เจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อแล้วก็โชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่กันเด้อเป็นยังไงน้อเมื่อวานนี่พากันเฮงกันปังบ่ค่ะนะถ้าค่ะพากันเฮงกันปังก็ทักมาหรือไม่เฮงไม่ปังก็ยังทักมาได้นะคะ จัดเต็มให้ทุกคนทุกที่ทุกจุดทุกช็อตได้เลยนะคะนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ เดือนนี้แย่สุดๆค่ะบ่เป็นหยังดอกค่ะ คุณลูกแย่ก็คือส่งท้ายค่ะ ความแย่ต่างๆนานาจะจบในวันนี้ค่ะ จงชัยโยและจงภูมิใจนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่แย่แล้ว เราจะเฮงเราจะปังความรักงานเงินสุขภาพ จิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุณลูกคำว่าแย่จะไม่มีกับเราแล้วนะคะ รถเก๋งจะรอดบ่คะ ทะเบียนนี่ ทะเบียน อ่า สามห้าสามหกหนึ่ง โอ้ แรงค่ะ แรงมากในด้านการเงินจะไม่ไหวแล้วนะคะ คุณลูกเลขสามกับเลขหนึ่งอาถรรพ์กับ ทะเบียนรถนี้นะคะ มีวิธีแก้นะคะ แก้เลขอาถรรพ์ก่อนนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสาม มันจะมีปัญหาเรื่องงวดค่ะ รถสีอย่างนอกเกิดวันอย่างนอกคุณลูก ค่ะ มันจะมีทางออกทางแก้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ รีบแก้ไขนะคะ มันจะสะดุดเรื่องการเงินสุดๆเลยค่ะ คุณลูก องค์ปู่พญานาคศรีสุทโธปู่แม่ย่าศรีปทุมมา ประทานทรัพย์นะคะ ให้ลูกๆเด้อ ถอยตอนนี้ดีกว่า โอ้ ทนเจ็บ ต่อไปนี้นะคะ คำว่าแย่จะไม่มีในชีวิตจิตใจนะของเรานะคะ เราต้องดึงพลัง แห่งความดี แห่ง ความรวยของเราออกมาให้ได้นะคะ ไม่มีค่ะคำว่าแย่ต่อไปนี้ มีแต่คำว่าสมหวังเฮงปัง สมหวังเฮงปังค่ะคุณลูก วันที่ห้าเดือนแปดสิบหกค่ะแม่กดไลค์กดแชร์นะคะลูก กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วแม่จะตอบให้เลยนะคะ ค่ะ ตามนั้นนะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วแม่จะตอบให้เลยนะคะ คุณลูก ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะหูว่ารถเก๋งเราจะรอดบ่นอถอย ตอนนี้ดีกว่า รถเก๋งจะรอดไหม บืนได้รอดค่ะคุณลูก สู้ต่อไปบืนได้รอดค่ะ เก้าเหรียญนะคะ จะมีเงินมานะคะ คุณลูกจงดีใจเลยชัยชนะเป็นของเจ้า แชร์สามแชร์ขอบใจจ้า ตามนั้นได้แล้วคุณลูกแล้วปังแล้วค่ะ คุณลูก เสริมดวงตั้งดวงการเงินให้ได้เด้อมือนี่ สวดมนต์ข้ามปีให้ได้ ถ้าเราไม่มีที่ไปสวดที่บ้านเราค่ะ สวดที่บ้านเราเลยนะคะ สวดข้ามปี หาทุ่มกลัวสวดไปเลยลูกให้ได้หกทุ่มกลัว ไปนะคะ สวดบทไหนก็ได้ อิติปิโสได้หมด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้หมด ทุกบทในหนังสือสวดเลยนะคะ สวดให้มันข้ามปีไปอีกปีหนึ่ง เราก็จะเจอชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้นมาทันทีในปีหน้านี้ มื้ออื่นปีหน้าแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม หกทุ่มหนึ่งนาทีเป็นปีใหม่แล้วนะคะ ตั้งจิตตั้งใจขอให้จิตใจสดชื่น สมหวังเฮงปังตลอดอธิษฐานจิตดีๆนะคะ เราจะเฮงกันไปทั้งปีเลยนะคะ ทำแบบนั้นแม่ทำมาทุกปีนะคะ อันใดอันใดที่บ่ดีให้มันจบลงวันนี้ในปีนี้เลยนะคะ ปีหน้าเฮงรวยปัง เราต้องเฮงเราต้องรวยเราต้องปัง ฟันธงแน่ๆคุณลูก เอาตามนั่นเด้อ ตามที่แม่บอกเด้อ เขาปิดพื้นที่ อันอ๋อเขาปิดพื้นที่สวดมนต์ข้ามปีสวดอยู่บ้านค่ะคุณลูกเราไม่ต้องไปไหนนะคะสวดอยู่บ้านค่ะทำอยู่บ้านเรา จิตใจดึงจิตดึงใจมาอยู่บ้านเราไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านเลยค่ะข้ามปีอยู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยที่เพิ่นบ่ทันได้มีการน็อกดาวน์ไอ้ที่เพิ่นบ่มีการสวดมนต์ข้ามปีออกสื่อต่างๆนานาแม่เฮ็ดอยู่บ้านมาทุกปีตลอดเป็นเวลายี่สิบกว่าปีแม่ทำอยู่บ้านแต่ว่าถ้ามีที่ไปเขาดาวที่อื่นแม่ก็จะไปแต่ปีนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราทำอยู่บ้านจิตใจร่างกายเบิกบานอยู่ที่บ้านค่ะคุณลูกเฮงปังรวยเชื่อแม่ตามนั่น แล้วคุณลูกก็จะเฮงทั้งปีนะคะเลขอาถรรพ์ต่างๆนะเดี๋ยว inbox มาเดี๋ยวแม่จะบอกนะคะวิธีแก้เคล็ดรถคันนี้มันบืนมันเมื่อยคุณลูกเอาแบบง่ายๆเดี๋ยวแม่จะแนะนำพิธีวิธีแบบง่ายๆให้นะคะ ตามนั่นค่ะ ในวัดอาจารย์ครับผมผิดอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> อันดับเบื้องต้นเนี่ยผิดคือเราคิดความคิดของเราก่อนนะคะยังไม่ได้ได้ดูไพ่ให้เด้อนี่ในวัดเด้อ ผมผิดอะไรหรือเปล่าวะผิดคือความคือที่ความคิดถูกก็คือความที่ความคิดค่ะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนความคิดของเราว่าให้เราถูกเสมอเราก็จะไม่ผิดตลอดกาลค่ะ เปลี่ยนความคิดของเราก่อนตอนแรกนะคะ เราต้องฟังเราต้องคิดถูกคิดดีทำดีเปลี่ยนความคิดของเราแล้วแล้วเราไม่ผิดอะไรเลยนะคะเข้าใจนะคะคุณลูกนะคะ คิดใหม่เห็นบอกแม่ตอบแม่ยังบ่ทันให้เปิดไพ่เด้ตอบตามนั้นคิดใหม่อ่านใหม่คิดว่าเราถูกเราก็จะถูกเสมอนะคะเปลี่ยนจิตใจเราเองเข้าใจตามนั้นนะคะ มื้อนี้ก็ที่ทั้ง ปรัชญาถึงธรรมะให้นะคุณลูกอาจจะเข้าใจอยู่นะคะสาธุสาธุค่ะ เขาปิดพื้นที่เขาดาวบ่เป็นหยังล่ะคุณลูกแม่ตอบแล้วนะ รถเก๋งของลูกก็จะรอดตามที่แม่บอกนะคะคุณลูกค่ะแนะนำวิธีให้แล้วทำตามให้ได้นะคะก็จะเฮงก็จะปังไปตามนั้นเลยนะคะนะคะ ค่ะอยากกลับบ้านกาฬสินธุ์ค่ะแม่ท้อท้อค่ะสู้ค่ะคุณลูกไม่ท้อนะคะเดี๋ยวลูกก็จะได้กลับบ้านมาเจอแม่ลูกอยู่บ้านไดโนอยู่กาฬสินธุ์ค่ะแม่อยู่ไดโนเสาร์นะคะอยู่พิพิธภัณฑ์สิรินธรไดโนเสาร์นะคะแม่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เฮาจะมีโอกาสได้เจอกันนี่เราคุณลูกแม่จะท้ายล่วงหน้าไปแล้วแล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกัน นะคะคุณลูก ไม่ต้องท้อนะคะสู้ต่อไปสู้ที่จิตใจสู้ที่ใจเฮานี่แหละถ้าใจเราเบิกบานห้างมีเป็นดีกสิเป่งกสิปังนะคะเพราะฉะนั้นสามดาบนะก็คือให้เปลี่ยนความคิดของเรานะคะทุกคน สามดาบเนี่ยคืออะไรอะไรไม่สู้ไม่สู้ เราก็หันหน้ากลับมาสู้นะคะ เราก็จะไม่ท้อในวิกฤตนี้นะในในวิกฤตโควิดนี่ทุกคู่ทุกคนนะคะต้องสู้แล้วก็ The Chariot ธงแห่งชัยชนะเป็นของคุณลูกทุกคนนะคะ ให้เชื่อแม่ ธงแห่งชัยชนะจะเป็นของลูกทุกคนนะคะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนร่างกายคิดดี ให้สดชื่นยิ้มหลับไว้ก่อนค่ะ คุณลูกทุกอย่างจะมาเอง เปิดเพิ่นเอิ้นว่าไขกุญแจจักรวาลปลดล็อกชีวิตนะคะ แล้วชีวิตก็จะสดใสก็จะปังเองค่ะ ความคิดของเฮานี่ล่ะไว้ก่อน จิตติรัตน์ค่ะ บารมี นคร บาดาลบางบัวแก้วสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีเด้อค่ะหน่อย ก็สิมาไล่มื้อนี้แม่ก็สิบอกว่า อันดับแรกเว้าเรื่องเลขก่อนเลขเมื่อวานนี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบอกคัก ลงเฟซบอก ลงสตอรี่บอกนะคะ ลงทุกคนบอกบอกแต่เนิ่นๆบอกแต่โดนนั่นละบ้านที่นี่ก็สิบอกน้อยอยู่ดิเมื่อวานนี่ว่าสิบอกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มันสิมันสิเป็นออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่แต่บัดนี้ก็จะบอกหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ ลองดูนะคะหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ ปังแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะบ่ได้ให้งมงายดอกค่ะ เล่นพอหอมปากหอมคอแม่ก็บ่ได้ซื้อปานใดดอกค่ะ ตามนั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้พอหอมปากหอมคอเนาะความยิ่งใหญ่มั่งมีสีสุขอลังการแม่ก็มีเหรียญห้านะคะ เหรียญห้าพญาครุฑเหรียญห้าพญาครุฑนะคะ ให้มีอยู่สี่เหรียญนะคะ ผู้ใดอยากได้บูชา inbox มานะคะ เหรียญห้าพญาครุฑใครอยากได้ไปเสริมดวงเสริมบารมีเสริมทรัพย์นะคะ inbox มามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหรียญพุทธนี่อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเงินมาเลเซียไม่ใช่ค่ะ มีอยู่ห้าเหรียญค่ะ แต่จะปล่อยแค่สี่เหรียญนะคะ ใครอยากได้ inbox มานะคะ มีเหรียญพญาครุฑนำโชคนะคะ เรียกเงินเรียกของแม่ไม่อยู่หาเหรียญใครอยากได้ inbox มานะคะ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะ โอเคนะคะ อืมไอ้ไข่เหรียญนี่มีเหรียญเดียวค่ะ ให้เฮงให้ปังให้ดี ให้เด่นให้ร่ำให้รวยถามมากันค่ะ ถามมากันนะคะ ก็จะเป็นปังปังเฮงเฮงเพ่งเพ่งหาหาลือลือให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองลูกๆทุกคนเด้อค่ะ ราชินีแห่งงานปีหน้าเด่นการงานค่ะ ปีหน้าเด่นการงานแน่นอนนะคะ ราชินีแห่งงานผู้หญิง ถือดาบเป็นผู้หญิงเก่งนำโชคเรื่องงาน เพราะฉะนั้นปีหน้าการงานของแม่การเงินของแม่ปังและรวยแน่นอนนะคะ ปังและรวยแน่นอนนะคะ หมดหนี้หมดสินนะคะ โอเคนะคะ จะมีคนเข้ามาในดวงสมความมุ่งมา่ปรารถนา ผู้ชายอายุหลักสามนำโชคเรื่องเงินผิวสองสีออกค้ำนะคะ ตามนี่แหละเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดบ่เฮงบ่ปังบ่รวยก็ทักมาค่ะ ให้ทุกผู้ทุกคนเฮงปังรวยให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พอหอมปากหอมคอรอบบ่ายว่ากันใหม่